เพื่อสุขภาพเลยค่ะพี่น้องไวน์นี้จริงๆด้วยดีอ่ะ เพื่อสุขภาพนะไวน์เชอรี่นี้คล้ายๆเป็น เหมือนยาดองเลยอ่ะกลิ่นก็ดีอ่ะอร่อยแบบมันออกกลิ่นเชอรี่เลยนะ น่าดื่มอ่ะ กี่เปอร์เซ็นต์นะ แอลกอฮอล์10% เองค่ะ แค่ 10% ถ้าไวน์ธรรมดา 13 หรือ 14% นะแอลกอฮอล์ความแรงของแอลกอฮอล์ นั่นแหละ ก็นั่งดื่มชิวๆนะตอนเย็นๆนะ มันเครียดนะช่วงนี้มันเครียดพี่น้องมันเครียดพอเรานึกขึ้นมานะเรื่องเห็นไหมอะเมืองไทยนะ อดที่จะนึกไม่ได้อีกนะกลัวนะ กลัวว่าเราจะเสียดินแดนอะไรอย่างเงี้ยคนเกเรอยู่ข้างบ้านเรานะคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะพี่น้อง กลัวนะมันร้อนใจนะมันกลัวน่ะ Khawnorkna ว่าก็ คนไทยก็เป็นกันนะส่วนมากอะนะเราไม่อยากให้ใครมาเอาบ้านของเราจริงไหมครับพี่น้อง แล้วเดี๋ยวนี้นะเห็นไหมพี่น้องเห็นไหม เดี๋ยวนี้นะ มันวุ่นวายอ่ะโลกนี้มันวุ่นวายเหลือเกินพี่น้องเห็นหรือเปล่า แต่ตะวันออกกลางอ่ะก็รู้อยู่เห็นไหม Khawnorkna ไม่อยากเอ่ยชื่อนะเนี่ยเริ่มกันอีกแล้ว รุนแรงนะนั่นน่ะรุนแรงนะก็กลัวกันนะพี่น้องรุนแรงนะ Khawnorkna ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะประเทศอะไรเห็นไหม รังควานรังแกไปทั่วเลยอ่ะ จริงอ่ะแบบมันรู้สึกว่ามันเครียดนะเดี๋ยวนี้คนน่ะนะมันเครียดกับ สถานการณ์ของโลกอะไรด้วยนะเครียด เราเครียดตามไปอะนะพี่น้องขาแต่ก็อยากจะปลงอะนะแต่มันเรามันยังมีชีวิตอยู่อะใช่ไหมอะเหมือนกับว่าสถานการณ์โลกหรือว่าสถานการณ์บ้านเราอะเราจะนิ่งเฉยได้ไงใช่ไหม คนก็เอาไอ้เพื่อนบ้านไม่ใช่เพื่อนบ้านหรอกคนข้างบ้านเอาปืนมาจ่อมาในบ้านเราอ่ะมันก็นั่นอ่ะมันก็ร้อนอ่ะนะมันจิตใจมันไม่ สงบอ่ะพี่น้องจิตใจมันไม่สงบอ่ะถึงว่าเราจะ แต่เรื่องส่วนตัวน่ะไม่นะพูดถึงอะนะเรื่องบ้านเมืองอ่ะคือว่าเราไม่อยากจะเสียบ้านเสียเมืองของเราให้ใครนะ ไม่อยากให้ไปเสียดินแดนอะไรอย่างนี้ให้ใครเพราะว่า เห็นไหมบรรพบุรุษของเรานะพี่น้องปกป้อง แผ่นดินเรามาตั้งแต่สมัยไหนและแผ่นดินนั้นน่ะนะ เราก็ต้องปกป้องกันทุกคนอย่างที่บอกนั่นแหละไม่ใช่แต่พี่ทหาร แล้วเราปกป้องไว้ใคร ก็ไว้ลูกหลานของเราไงจะได้มีประเทศของเราไงมันจะได้ไม่คนอื่นไม่มาแย่งมันจะได้เป็นประเทศของเราอยู่ตลอดไปไงพี่น้องกาจริงไหมอ่ะ จริงไหมแล้วทีนี้เห็นไหมบ้านเมือง ไม่เฉพาะบ้านเราทั้งโลกอย่างที่บอกนั่นแหละ แล้วที่นี่นะวันนี้ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะที่กรุงเฮกอะพี่น้อง ที่กรุงเฮกอะเขาประท้วงนะประท้วงเรื่องตะวันออกกลางนั่นแหละเรื่องอย่างนั้นเลยก็ประท้วงคนเกือบ200,000เชียวนะ แต่ก็ไม่ออกทางโทรทัศน์อะไรหรอกแต่ดูได้ถ้าเราเปิดเข้าไปดูนะใน YouTube อ่ะมันจะเจอ เขา ประท้วงเรื่องเกี่ยวกับตะวันออกกลางทะเลาะกันแถวนั้นเนี่ย นั่นแหละประท้วงที่กรุงเอกนั่นแหละ กรุงเอกก็ใกล้ๆกับอะไรอะใกล้ๆกับ ศาลโลกอะแถวๆนั้นแหละพี่น้องใกล้ๆกับศาลโลกอะนะเดี๋ยวว่างๆนะ Khawnorkna ว่างๆ พาสปอร์ตไทยก็ยังไม่ได้ไปทำเลยมันขาดเดี๋ยวว่างๆถ้าไป Khawnorkna จะเลยไปที่ศาลโลกแล้วจะไปถ่ายศาลโลกให้ดูนะคะพี่น้องขาว่าเป็นไงเนี่ยพอพูดถึงเรื่องศาลโลกนะมันจะมาฟ้องศาลโลกศาลโลก ให้ฟ้องไปเถอะให้มันฟ้องไปเถอะ <laughs> นะ รำคาญ <laughs> หอมอ่ะ หอม ที่เนเธอร์แลนด์นะพี่น้องที่รอตเตอร์ดัมนะตอนนี้ที่รอตเตอร์ดัมอ่ะ มีอะไรอ่ะมี คนอ่ะก็รู้พี่น้องทราบไปยัง Khawnorkna บอกตั้งหลายครั้งแล้วนะว่ามีคน รอตเตอร์ดัมอ่ะมีคน100เมื่อก่อนนะตอน Khawnorkna ไปโรงเรียนนะครูสอนนะ มีคน150สัญชาติมาอยู่รวมกัน ความแตกต่างของสัญชาตินะแต่เดี๋ยวนี้คงเกินแล้วแหละพี่น้องตอนนี้หลังจาก กี่ปีเกือบ30 ปีอะนะมันก็เกินแล้วแหละ150สัญชาติอยู่รวมกันนะตอนนี้มันจะตั้ง200สัญชาติแล้วเหรอมึงเนาะ นั่นแหละ คนอะเยอะตรงนี้ สัญชาติแตกต่างกัน <laughs> นะ อ่านนะพี่น้องเป็นไหมอ่านข่าวนะพูดถึงดูข่าวนะเกี่ยวกับประเทศของเราอะนะ ใจมันก็วิววิวแหละ เห็นก็เงียบกันนะแต่พี่ทหารนะไม่เงียบอะนะพี่น้องค่ะ พี่ทหารก็ไม่เงียบนะพูดถึงนะ นั่นแหละ10%อะไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยแรงนะ แต่10 10 13 14วัยอ่ะส่วนมาก13 14นะ มันจะแรงนั่นแหละ <laughs> อร่อยหอม ไวน์เชอรี่นี่ขวดอย่างนี้นะ เผื่อมีที่ประเทศไทยนะ ใครไปซื้อดื่มได้เลยเนี่ย ขวดอย่างเงี้ย คล้ายๆยาดองอะ <laughs> คล้ายยาดอง <laughs> หอมอร่อยอะ เพื่อสุขภาพเลยแหละ เนี่ย หน้าหนาวอะคงดื่มอร่อยต้องไปซื้อมาเก็บเอาไว้นะ เวลาไปเก็บเจอรี่อีกซื้อมาเก็บเอาไว้เป็น5 ขวด10 ขวดนะ หน้าหนาวอ่ะไม่ได้ไปเพราะเขาปิดสวนนะพูดถึงอ่ะหน้าหนาวเขาก็ปิดสวนนะ แต่ไปทุกอาทิตย์แหละถ้าเขาเปิดสวนนะชอบไปเก็บเจอรี่ เพราะว่าเวลาเราไปเก็บเข้าไปข้างในอ่ะนะพี่น้องขาเวลาเราเข้าไปอ่ะไม่ต้องจ่ายค่าเข้า แล้วเห็นไหม มีรถมีอะไรนะไปส่งถึงต้นเจอรี่แล้วเขาก็ อะไรนะ มันสนุกอ่ะเวลาเรากินเราก็กินจนอิ่มอะนะเวลาในตะกร้าก็เอามาจะเอามาบ้านสัก2 กิโล3 กิโลเราก็ได้แต่ลูกดีๆนะไม่มีลูกเสียเลยอ่ะถ้าเราไปเก็บเอง แล้วเวลามา ค้างคืนอยู่คืน2 คืนก็นั่นน่ะนะ มันก็อร่อยยิ่งอร่อยไปอีก เนี่ยอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละอร่อยเนี่ย อย่างนี้แหละพี่น้องขา นั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะเดี๋ยวก็นอกนาไปก่อนยังไงก็รักษาสุขภาพกันนะคะพี่น้องดูแลสุขภาพดูแลทั้งกายทั้งใจนะอย่าเครียดนะพูดถึง <laughs> อย่าเครียดดูแลทั้งกายทั้งใจแล้วก็ รักกันไว้นะคนไทยต้องรักกันไว้นะคะ ขอบคุณมากค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ